เครื่องปั่นผักผลไม้เสียไม่ทำงานไฟไม่เข้า ซื้อมาใหม่ใช้งานได้ไม่กี่ครั้ง ตรงนี้สามารถแก้ไขเองได้ด้วยวิธีง่ายๆ ไปชมในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องปั่นผักผลไม้ก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นของยี่ห้อชาร์ปท่านผู้ชม ตรงนี้ทางเจ้าของเครื่องนะครับ ได้ทำการซื้อมาใหม่ แล้วก็ใช้งานได้ไม่กี่ครั้งนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาเลยเครื่องเสียไฟไม่เข้าท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหลาย ๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าอาการเสียแบบนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขเองได้นะครับท่านผู้ชมโดยการ แต่ละรุ่นนะครับท่านผู้ชมสำหรับรุ่นนี้ ตรงนี้เขาจะบอกด้านหลังเลยนะครับว่าเนี่ยนะครับเป็นคำแนะนำในการใช้งานท่านผู้ชมอ่ะหากใส่ของปริมาณมากเกินไประบบนิรภัยจะหยุดทำงาน ของมอเตอร์ทันทีควรปิดสวิตช์เครื่องและลดปริมาณของที่ใส่ลงจากนั้นให้กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับเป็นลักษณะการนี้อยู่ให้ลองทำการ กดปุ่มรีเซ็ตนั่นเองท่านผู้ชมนะครับปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงไหนอยู่ใต้ฐานท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆครับ ครับผมท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับผมจะ test การใช้งานดูก่อนนะครับว่าอาการเสียเนี่ยมันเป็นอย่างไรท่านผู้ชมนะครับเสียบปลั๊กเลยนะครับเมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับสวิตช์เนี่ยมันจะมี speed หนึ่งและสองนี่ท่านผู้ชม นะครับปรับไปหนึ่ง สองก็ไม่ทำงานนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการกดแบบว่าให้กดปล่อยกดปล่อยนะครับเนี่ยนะนี่นะครับผมมันก็จะปั่นเนี่ยถ้าเราบิดมาตรงนี้ก็เครื่องก็จะทำงานแต่ตรงนี้ท่านผู้ชมเครื่องมันไม่ทำงานนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะปรับไปตำแหน่งไหนนั่นเองนี่ท่านผู้ชมลักษณะอาการนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ในบางครั้ง เวลาที่ เราไปซื้อเนี่ยทางพนักงานขายเขาก็จะแนะนำแต่บางทีเราก็อาจจะลืมนะครับทีนี้นะครับ เรามาดูด้านใต้นะครับที่ผมบอกว่า รุ่นนี้นะครับ จะมีเป็นปุ่มรีเซ็ตเป็นสวิตช์ safety หรือว่าเป็น overload ป้องกัน เครื่องมันทำงานเกินกำลังนะครับ ให้เราดูด้านใต้ฐานนะครับท่านผู้ชมสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นเลยท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สังเกตปุ่มขาวๆนี่ท่านผู้ชมนะครับนี่นะเขาแต้มสีน้ำเงินไว้เนี่ยให้เรากดปุ่มรีเซ็ตเลยท่านผู้ชมนะครับบางทีถ้าเราใส่ของมากเกินไปเนี่ยตัวนี้มันจะตัดการทำงานนั่นเองท่านผู้ชมให้กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับและลอง test การทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้กดแล้วไม่ทำงานนะ ผมจะกดปุ่มรีเซ็ตเลยนะครับท่านผู้ชมนี่กดนะครับ นี่ เมื่อผมกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ ผมจะได้ยินเสียงนะครับดังแต๊กนะครับเบาๆนะครับก็กดครั้งเดียวเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับตอนนี้รีเซ็ตไปแล้วนะครับอ่ะในเมื่อเรากดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้ไปแล้วนะครับก็จะทดลองทำการใช้งานใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่นะผมจะ test เครื่องใหม่ อ่าแต่ต้องเอาตัวนี้ใส่ด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับอ่า เสียบปลั๊กเลยท่านผู้ชม นะครับ อ่ะผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับลองกดมาตำแหน่งนี้เลยท่านผู้ชมดูนะ นี่ นะครับท่านผู้ชม ลองปรับไปที่ speed หนึ่งนะครับ นะ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เครื่องใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับด้านหลังเขาก็จะบอกไว้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับปุ่ม reset บางรุ่นก็จะมีแต่ว่า บางรุ่นก็อาจจะไม่มีปุ่ม reset เพราะฉะนั้นถ้ารุ่นที่มีปุ่ม reset ท่านผู้ชมก็สังเกตดูนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเป็นของแบรนด์เนี่ย หลายยี่ห้อนะครับก็ทำเพื่อความปลอดภัยนั่นเองเวลาเราใส่ของไปเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็มอเตอร์มันหมุนไม่ไหวเนี่ยถ้ารุ่นไหนที่ไม่มีสวิตช์ safety หรือว่า overload ป้องกันมอเตอร์เนี่ยครับมอเตอร์ก็จะอาจจะไหม้หรือเสียไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับบางคนนะครับก็อาจจะทำแล้วบางคนบอกว่ากด reset แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังใช้งานไม่ได้จะต้องเช็คตัวไหนต่ออ่ะนะครับถ้าเรากดปุ่ม reset ตรงนี้ไม่หายนะครับจุดต่อไปที่เราจะต้องทำการเช็คท่านผู้ชมให้เช็คตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับท่านผู้ชมถ้าเราถ้าเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ไอ้นี่นะครับตัวปั่นเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่ใส่เนี่ยเครื่องจะไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นระบบ safety นี่ป้องกันไม่ให้เวลาเราเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับความเร็วมันสูงมากถ้าเราเอามือไปสัมผัสแล้วก็ถ้าเครื่องมันทำงานได้เนี่ยอาจจะเป็นอันตรายนั่นเองท่านผู้ชมนี่นะครับมันจะไม่ทำงานนะท่านผู้ชมเพราะว่าสังเกตนะครับมันจะมีสวิตช์นะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นสวิตช์ ถ้าไม่ใส่นะครับตัวถังปั่นตัวนี้นะครับมันจะไม่ทำงานสังเกตตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ท่านผู้ชม เป็นเขี้ยวนะครับดึงขึ้นมาด้านบนนี่นะครับนี่ตรงนี้คือสวิตช์นะครับท่านผู้ชมติดตั้งอยู่ด้านในเครื่องนี้นะครับ อ่าเป็นเป็นตัว safety เหมือนกันนะครับถ้าไม่ใส่ไอตัวปั่นตัวนี้นะครับ นะมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองกดนะครับท่านผู้ชมดูนะนี่ ผมปรับไปที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่นะปรับไปตำแหน่งหนึ่งแล้วผมลองกดตรงนี้ท่านผู้ชมดูนะนี่นะครับ จำลองว่าเป็นการใส่ตัวปั่นนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับกระบอกนะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ นะครับ นะท่านผู้ชม นี่ นะครับก็ต้องเช็คตรงจุดนี้ก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะครับเพราะบางทีไอ้ตัวนี้นะครับเวลาเราเอาไปตั้งไว้ตรงจุดอื่นนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมตรงนี้ขอบตรงนี้นะครับมันจะเป็น ยื่นขึ้นมานะครับมันจะเป็นความหนาขึ้นมาเวลาเราใส่ไปนะครับท่านผู้ชมนี่นะไอตัวตรงนี้นะครับมันจะไปดันกดสวิตช์ลงนั่นเองนะครับนี่นะครับ เพราะบางทีไอตัวนี้ถ้ามันแตกนี่ท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับถ้ามันแตกไปมันก็จะทำให้กดสวิตช์ไม่ลงนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้มันใส่ตำแหน่งด้วยกันได้หลายจุดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะนี่ นะครับใส่ตำแหน่งนี้ก็ได้เห็นไหมครับ อ่ะหรือไม่ก็ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมส่วนใหญ่คนก็ก็จะถนัด แบบไหนก็จะใส่ในตำแหน่งนั้นเท่านั้นเองนะครับบางคนถนัดนี่จับแบบนี้ใส่แบบนี้ก็ใส่แบบนี้ตลอดนะครับก็มีโอกาสที่ตำแหน่งนี้มาจะแตกไปนั่นเองนะครับตำแหน่งสวิตช์นี่นะครับให้เราลองเปลี่ยนมุมบ้างนะครับถ้ามัน เนี่ยลองลองเปลี่ยนมุมบ้างนะครับเพื่อเป็นการเทสเครื่องนั่นเองท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็ใส่ได้ทุกตำแหน่งเพราะมันจะมีทั้งสี่ตำแหน่งนะครับนี่นะสี่จุดเลย นะครับเป็นตำแหน่งสวิตช์เหมือนกันนะครับในการกดสวิตช์นั่นเอง ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมทุกคนหรือหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่รู้ตรงนี้นะครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ